สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาตามนะครับ อาการนะครับ ต้นทุเรียนนะครับที่เป็นเชื้อราที่ลำต้นนะครับ จากตั้งแต่ตอนซื้อมานะครับ ทุเรียนที่เป็นเชื้อราที่ลำต้นที่เป็นแผลนะครับ แล้วมีน้ำเยิ้มๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูอาการกันนะครับ จากการรักษาของผมเมื่อคลิปก่อนวันที่ 24 สิงหานะครับ วันนี้วันที่ 25 กันยานะครับ 25 กันยา นะครับ มาตามอาการนะครับ จากการที่เรารักษาเชื้อราที่ต้นทุเรียนนะครับ ว่าเรารักษาวิธีที่ผมใช้เนี่ยได้ผลขนาดไหนนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ ผมซื้อต้นพันธุ์มานะครับ ต้นนี้นะ50 บาทนะครับ แล้วเป็นเชื้อรานะครับ เป็นจากแผลเล็กๆ โดยที่ผมไม่รู้นะครับ แล้วก็ นะครับ พอเรามาอยู่กับเราพอเขาโตขึ้นนิดนึงมันก็แผลเขาจะปินะครับ มีน้ำ นะครับ มีน้ำเยิ้มๆนะครับ แล้วก็มีแผลปิขึ้นนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูอาการกัน นะครับ ว่าจากการที่นะครับผมรักษาไปด้วยวิธีของผมเนี่ย ได้ผลดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้ามานะครับ นี่ครับเห็นแผลไหมครับ นี่ถือกล้องอยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับ แผลเห็นไหมครับ แผลทุเรียนเห็นไหมครับ อันนี้คือนะครับ สีขาวนี่คือเนี่ยครับเป็นร่องรอยการรักษาของผมนะครับ เป็นร่องรอยการรักษานะครับ เนี่ยทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับ แผลนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับนี่แผลใหญ่ไหมครับ ด้านนี้ก็จะมีด้วยนะครับ อันนี้นะครับวิธีการรักษาของผมจากเดือนที่แล้วคลิปก่อนที่ผมบอกวิธีการรักษาไปนะครับ ครั้งนั้นนะครับ ผมเพิ่งจะ ทดลองรักษานะครับ โดยที่ยังไม่เห็นผลนะครับ แต่นะครับคาดว่าได้ผลดีนะครับ ที่นำเสนอคลิปนั้นไปนะครับ คลิปนี้เรามาดูผลเลยครับ จากการรักษาเสร็จ เลยนะครับ ว่าทุเรียนนะครับที่เป็นเชื้อรานะครับ เราใช้ วิธีการรักษาแบบผมเนี่ย ก็หายได้นะครับ ตอนนี้ให้ท่านดูก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับ แผลแห้งสนิทนะครับ ไม่มีเยิ้มเห็นไหมครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีเยิ้มเห็นไหมครับ แห้งสนิทนะครับ เป็นแค่รอย นะครับ เนี่ยรอยของเขานะครับ รอยของเขานะครับ เนี่ยแผลเขาตอนแรกแผลตรงนี้ใหญ่มากนะ เป็นรอยของเขาปกติไม่มีน้ำเยิ้มแล้วนะครับ อันนี้นะครับการรักษาของผมนะครับ ปูนนะครับ ใช้ปูนนะครับ ปูนแดงนะครับ ที่กินกระหมากนะครับ ปูนแดงที่กินกระหมากนะครับ ไปซื้อมาเลยครับ10 บาทติดสวนไว้นะครับ ใครที่ปลูกทุเรียนไม่ได้เยอะอะไรอย่างผมนะ เพราะอย่างผมนะครับไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ในการ นะครับช่วยนะครับเชื้อรานะครับ ผมใช้ปูนแดงนะครับแต่แกะจากถุงเลยแล้วผมก็ใช้มือนะครับ จิ้มแล้วผมก็ป้ายที่แผลเลยนะครับ เนี่ย วันนี้นะครับ1 เดือนแล้วนะครับ1 เดือนแล้วนะครับ ดูที่แผลนะครับ สนิทเลยครับ นะครับ ปูนแดงอย่างเดียวนะครับ ดีมากนะครับ เพราะว่าของผมจะไม่มีเชื้อไม่ได้ใช้นะครับ เคมีนะครับ ไม่ได้ใช้เคมีนะ ใช้เป็น นะครับ ปูนแดงนะครับ เนี่ยแผลแห้งสนิทนะครับ เห็นชัดๆนะครับ ต้นนี้แล้วก็นะครับ ยอดก็เริ่มแตกดีแล้วนะครับ เนี่ยยอดแตกทุก ยอดแตกนะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ถึงเขาอาจจะโตช้าเพราะต้นพันธุ์มัน50 บาทนะครับ ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ไม่ได้แพงอะไร แต่ก็นะครับ พอได้ครับนี่ก็แตกทุกยอดนะครับ เนี่ยพอแตกอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ผมปล่อยกลางแจ้งแล้วนะครับ นี่ครับ ประโยชน์ของการใช้นะครับ ปูนแดงคือ1นะครับ ปูนแดงที่กินกับหมากนะเอามาป้ายได้เลย คือ1ประหยัดแล้วเห็นผลได้จริงเห็นไหมครับ นี่คือเห็นจากภาพเลยนะครับ อัปเดตต่อเนื่องนะครับ1เดือนนะครับ ผมรักษามา1เดือน ครั้งนี้ผมมาอัปเดตให้ชัดเจนเลยครับว่าเนี่ยครับว่าเขาแห้งดีแค่ไหน คือแห้งแล้วหายเลยนะครับ เนี่ย แห้งแล้วหายเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มแล้วนะครับ ถ้าเกิดใหม่เราก็ใช้ใหม่นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีเชื้อราอีกนะครับ เราก็ใช้อีก นะครับ เนี่ยแล้วต้นเนี่ยครับใหญ่ขึ้นเยอะนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ทำไปเห็นไหมครับนี่ครับ เชื้อราเห็นไหมครับเนี่ยรอยของเขาผมป้ายไว้นะครับ แห้งสนิทแล้วนะครับ อันนี้คือเห็นผลชัดเจนนะครับ เนี่ยครับนี่อันนี้นี่ก็แผลหนึ่งนะครับเนี่ยเป็นเยอะนะครับ ต้นเนี้ยนะครับ ผมคิดว่าไม่ นะครับซื้อต้นพันธุ์แล้วเราซื้อเขามาต้นเล็กนะครับ50 บาทนะครับ เนี่ยครับแห้งสนิทก็เป็นรอยแย้ปกตินะครับ ไม่มีเยิ้มแล้วนะครับ แห้งนะครับ แผลแห้งนะครับ เนี่ยแห้งแล้ว นะครับ แผลหายแน่นอนครับ ใช้ปูนแดงนะครับ ที่กินกับหมากนะครับ10 บาทนะครับ สีแดงเลยนะครับใช้ปูนเวลาไปซื้อก็บอกปูนที่กินกับหมากเลยนะครับ ดีมากนะครับ ได้ผลดีนะครับ ผมก็มาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้าว่าเรารักษาแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ต้นนี้ก็50 บาทครับ นะครับ ก็วันนี้มาแนะนำนะครับ มาติดตามผลนะครับ มาอัปเดตก็ช่วยฝากนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ปูนแดงมีประโยชน์แน่นอนแล้วหายจริงครับ นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ